เคยไหมคะ ที่ส่องกระจกแล้วกลัวความแก่ ยิ่งเทคโนโลยีบอกว่าเราจะอยู่ได้ถึง ร้อย ปี มินยิ่งกลัวว่าเราจะต้องแบกสังขารนี้ไปแบบไหน เราทุ่มเงินดูแลสุขภาพ กินวิตามินเป็นกำๆด้วยความหวังลึกๆว่าจะหยุดเวลาได้ แต่ยิ่งพยายามหนี ความจริงกลับยิ่งไล่ล่า ความเครียดจากการกลัวโทรมกัดกินใจเราทุกวัน จนมิ้นได้มาเปลี่ยนมุมมองใหม่ ว่าร่างกายนี้ไม่ใช่บ้านถาวร แต่มันคือรถเช่าที่เรายืมธรรมชาติมาขับขี่ หน้าที่ของเราไม่ใช่การยืนกอดรถแล้วร้องไห้เมื่อสีมันถลอก แต่คือการดูแลเครื่องยนต์ให้ดี เติมน้ำมันให้ถึง เพื่อให้รถเช่าคันนี้พาเราไปถึงจุดหมาย เราไม่ได้ดูแลสุขภาพเพราะยึดติดด้วยตัณหา แต่เราดูแลด้วยความเมตตาและรู้คุณค่า กินดี นอนดี เพื่อให้กายนี้พร้อมสร้างความดี เพื่อให้รถคันเก่ายังพาจิตใจเราไปสู่ความสงบได้ เมื่อลดความยึดถือว่าเป็นของกู ความหนักอึ้งก็หายไป เหลือไว้แค่หน้าที่ที่ต้องดูแลกันไปจนหมดสัญญา เปลี่ยนความกลัวเป็นความเข้าใจ แล้วการเดินทาง ร้อย ปีนี้จะมีความสุขขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ ถ้าอยากรู้วิธีดูแลใจในรถเช่าคันนี้ ตามไปฟังต่อในคลิปเต็มที่ Hack ธรรมนะคะ